ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันเช่นเคยนะครับผมนะก็ ยินดีต้อนรับสู่รายการพี่ปุณ CS วันนี้เนี่ยผมจะพาผู้ชมมาอัปเดต ต้นกล้วยของผมที่ปลูกมา2ปีนะผู้ชมครับว่ามันจะสูงแค่ไหนนะตอนนี้เนี่ย ผมก็หา ไม้หา พวก ราวตากผ้าอะไรมาค้ำไว้ไม่ให้มันล้มนะผู้ชมครับซึ่งต้นกล้วยเนี่ย คือจากเดิมเนี่ยผู้ชมคือตอนที่แบบผมแบบเริ่มช่อง YouTube มาใหม่ๆอ่ะไอ้ต้นกล้วยต้นเนี้ยมันจะแบบเตี้ยมากเลยผู้ชมแบบเตี้ยประมาณเนี่ยแต่ตอนนี้คือผ่านมา2ปีแบบตัวสูงกว่าผมอีกอะผู้ชมเห็นปะเนี่ยแบบดูยอดผู้ชมเห็นยอดปะ ยอดแบบสูงมากๆเลยผู้ชม ส่วนต้นกล้วยต้นนี้ผู้ชมครับก็เป็นต้นกล้วยที่ไปเอามาจากที่ภาคใต้นะครับเพราะผมมีคุณยายอยู่ที่จังหวัดพังงาก็เลยต้องไปเอากล้วยมาชมครับยายก็เอากล้วยมาฝาก มาตั้งแต่2ปีที่แล้วแล้วมันก็สูง จนเหนือหัวผมไปอีกผู้ชมครับ ส่วนบริเวณรอบๆนี้นะครับก็มีลูกของพวกมันนะที่กำลังขึ้นมานะครับ คือประมาณ3ต้นนะผู้ชมครับ3ต้น เดี๋ยวผมจะพาผู้ชมมาดู ไอ้3ต้นนี้ว่ามันจะสูงสักแค่ไหนก็3ต้นนี้ก็สูงเหมือนกล้วยต้นแรกที่เพิ่งปลูกมาใหม่ๆนะครับ ส่วนข้างหลังก็ไม่มีอะไรข้างหลังก็เป็นเดิมทีข้างหลังเนี่ยเป็นสวนผักนะครับแต่ตอนนี้สวนผักของเราก็โดนหญ้าพวกเถาวัลย์อะไรรัดกินไปหมดแล้วนะผู้ชมเขาใช้การไม่ได้แล้วโอเค ก็สำหรับสวนต้นไม้ผมก็ประมาณนี้ส่วนตรงนู้นไม่เกี่ยวนะไอ้ตรงนู้นของข้างบ้านเขานะ ใช่ถูกต้อง ส่วน อู้หักแล้วเหรอ ที่ผมบิดแค่นิดเดียวเอง แต่ต้องระวังนะเพราะว่า เครือกล้วยเนี่ย มันยาวมากถ้าใครที่แบบรอดมาก็ระวังด้วยนะอย่างเมื่อกี้มันโขกหัวผมไปแล้วโอเค ก็ตอนนี้ผมก็ยังไม่กล้าเอาราวตากผ้าออกเพราะกลัวว่าเดี๋ยว กลัวว่าไอ้ต้นกล้วยมันจะล้มนะผู้ชมครับถ้าเกิดล้มปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้แบบว่ามันเดี๋ยวกล้วยผมจะตายแหละเพราะกล้วยเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ว่าคุณยายผมที่เขาอยู่จังหวัดพังงาคือเขาส่งมาให้แล้วเขาก็ให้ผมมาปลูกมา2ปีแล้วครับผู้ชมครับกล้วยต้นนี้ ส่วนบริเวณรอบๆนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นทุ่งหญ้าผู้ชมครับก็ไม่มีอะไรมากคือปกติเนี่ยตรงบริเวณเนี่ยผมจะปลูกต้นไม้ไว้ซะส่วนใหญ่แต่ พอดีว่า มันมีปัญหาของแดดแล้วก็ปัญหาของพวกแมลง ศัตรูพืชก็เลยต้องตัดต้นไม้ออกไปนะผู้ชมครับผมก็เลยไว้แค่นี้นะไว้แค่ต้นกล้วย4ต้นนี้ชมครับ โอเค ก็คือเดิมทีเนี่ยตรงเนี้ยผมจะปลูก มะม่วงไว้เว้ยผู้ชม แต่พอดีว่ามันแดดร้อนแล้วก็มันมีแมลงศัตรูพืชมาเยอะก็เลยตัดทิ้งไปนะเห็นปะเนี่ย นี่คือรากเน่าของมันนะผู้ชมนี่ต้นมะม่วง ส่วนข้างหลังต้นกล้วยก็จะเป็นหญ้ารกๆผู้ชมครับก็จะไม่มีอะไรมากนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ต้นมะนาวผู้ชมครับเป็นต้นมะนาวของผมนะแต่ตอนนี้ มะนาวมันก็ไม่ค่อยได้ออกลูกเลยนะผู้ชมครับไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะ โอเคตอนนี้กล้วยผมก็ยังไม่สุกถ้าเกิดกล้วยผมสุกผมก็จะมาขอมารายงานอีกทีนะก็กล้วยต้นนี้ผมก็จะคอยอัปเดตไปเรื่อยๆทีละวิดีโอแล้วก็ทีละวันทีละปีนะ ผู้ชมดูตรงนี้ดิมันกำลังจะออกมามันกำลังจะออกมาใหม่แน่เลยผู้ชมเป็น ออกมาเป็นอีกหวีหนึ่งอ่ะผู้ชม ส่วนตรงนู้นไอ้ตรงเขาเรียกอะไรอ่ะไอ้ผ้าตรงนั้นที่ผมเอาไปคลุมไว้คือมันเป็นสระว่ายน้ำนะเป็นสระเป่าลมแหละ ตอนนี้ก็เลยไม่ได้เล่นก็เลยเอาไปคลุมไว้นะผู้ชมครับ ส่วนต้นไม้ที่เหลือนี่เป็นต้นที่ผมมันขึ้นเองใช่ไหมครับ ไอ้ที่เหลือนี่เป็นต้นที่ขึ้นเองนะ ไอ้พวกหญ้าอะไรพวกเนี้ยมันขึ้นเองหมด ยกเว้นในตรงนู้นถ้าเกิดไอ้ตรงนู้นคือแบบเป็นคือผมปลูกไว้ตั้งแต่บ้านขึ้นนะ ตั้งแต่ผมเริ่ม ก็คือตั้งแต่บ้านหลังนี้เริ่มก่อสร้างขึ้นพ่อผมเขาก็เอาไม้ต้นไม้พวกนี้เอามาปลูกไว้นะ ปลูกไว้ยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะผู้ชมครับ แต่ต้นไม้เนี่ยคือปลูกมานานนะคือไอ้ต้นพวกนี้คือปลูกมานานแล้ว ส่วนต้นกล้วยนี่ก็ปลูกมา2 ปีนะ คือตอนนี้ต้นไม้ผมก็เหลือแค่ต้นกล้วยกับต้นมะนาวนะที่ยังเหลืออยู่ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกหญ้าพวกอะไรต่างๆพวกเถาวัลย์อะไรเงี้ยโอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะถ้าเกิดสมมุติว่าต้นกล้วยผมเนี่ยมัน ถ้าเกิดว่าต้นกล้วยผมเนี่ยมันออกลูกหรือว่ามันเหลืองหรือมันอะไร ผมก็ขอมารายงานอีกทีนึงนะผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย